กลับมาครับอยู่กับเราในเที่ยวนี้ขอเมาเราทุกเรื่องราวเมาทุกเรื่องเที่ยว
ไปไม่ไปไม่รู้ค่ะแต่รู้ไว้ไม่เสียเที่ยวแน่
อิสตันบูล
ไปยัง
ไปยังอ่ะ
ไปสิในช่วง
ไปเลยดีกว่า
To Die For ค่ะ
ช่วง To Die For
โอ้โหเคยไปย่างแมน
โหพี่ในฝันเลย
ในฝันเลยใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าที่นู่นค่าครองชีพสูง
สูงไหมถ้าพี่กันเอาว่าในช่วง ทศวรรษที่ผ่านมา ตุรกีถือว่าเป็นประเทศดาวรุ่ง
อืม
ที่มาแรงมากในยุโรปแม้แต่กระทั่งนักท่องเที่ยว ในยุโรปในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยพากันแห่แหนไปยิ่งตอนปี 2010 นะแมนถ้าพี่จำไม่ผิด
อืม
อิสตันบูลเนี่ยถูกยกให้เป็นเมืองวัฒนธรรมของยุโรปโอ้โหหลังจากนั้นจ้าเหมือนมีนางตอนที่พี่ไปนะพี่แบบตกใจมากกับทุกสถานที่อะ
ทำไมอ่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะเยอะแบบมาทำไมกันเนี่ยทำไมเยอะขนาดนี้
เออเออแต่ทีนี้พูดถึงความสวยงามของอิสตันบูลดีกว่า
ตอนพี่อยากไปเพราะอะไรรู้ป่ะพี่อยากไปเพราะว่าแค่ชื่อเราได้ยินคำว่า ดินแดนที่เป็นแบบนครสองทวีปอย่างเงี้ยค่ะแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสองทวีปเนี่ยมันดูแบบ
นะ
วัฒนธรรมผสมผสาน
มันน่าจะต้องผสมกันเนาะ
วัฒนธรรมผสมผสานเราเฮ้ยวันนี้เราเที่ยวฝั่งเอเชียวันนี้เราไปเที่ยวฝั่งยุโรปก็ทำได้เหมือนกันแมนเพราะว่าอิสตันบูลเนี่ยแล้วยิ่งเราได้ยินคำว่าอาณาจักรไบแซนไทน์ออตโตมันโอ้โหรู้สึกว่าประเทศเนี้ยมันไม่ใช่ ดาดดื่นอะ กรุงคอนสแตนติโนเปิล
มันไม่ได้มีเยอะ
เยอะมากเรียกว่าเป็นประเทศที่เนื้อหอมโดยเฉพาะอิสตันบูลเนี่ยเป็นเมืองที่น่าสนใจสำหรับนักเดินทาง
ครับ อืมอืม
มันจึงเป็นเมืองที่ in trend อยู่เสมอถ้าพูดถึงเมืองที่
เนาะ
in trend นะคนจะนึกถึงอิสตันบูลไง
คือกลายเป็นว่าสิ่งที่เรียกว่าแบบ heritage ทั้งหลายเนี่ย
อ่า
มันกลายเป็นที่ in trend ที่สุด
ใช่
อะไรที่ heritage ทั้งหลายเนี่ย
อ่ะ วีซ่าไม่ต้องทำแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว
ครับ เออ
พอเข้าไปถึงก็เที่ยวง่ายๆจากสนามบินนะ
อ่าฮะ
แมนคิดว่าเป็นเมืองหลวงปะ
ผมมีความรู้สึกว่าอิสตันบูลไม่ใช่เมืองหลวงของตุรกีความรู้สึกผมนะไม่ใช่แต่แค่แบบรู้ว่าอยู่ตุรกี
ไม่ใช่ เออ ใช่แต่เป็นเมืองที่เจริญที่สุดไง ก่อนจะไปบ้านเมืองฉันขอเมื่อกี้ฉันติดคุณผู้ชมเอาไว้ตอนนั้นว่าไปยังไงจากสนามบินไปง่ายมากแมน
ว่า เอาไปยังไง ครับ
บางคนบอกว่าแพงใช่ไหมนั่ง metro เลยพี่จะ
รถไฟฟ้า
ลงมาใต้ถุนสนามบินปุ๊บเดินตามตัว M ไปจ้า
ครับ
ตัว M ปุ๊บนั่งแต่มันต้องต่อนะมันจะต้องอีกต่อหนึ่งหมายถึงว่าไม่ได้
อืม
direct ไปถึง กลางเมืองแต่ก็รถใต้ดินเปลี่ยนขับ
ก็ต้องเปลี่ยนสายขบวน
ถูกก็จะไปถึงทุกคนจะไปตั้งหลักที่จัตุรัสสุลต่านอาเหม็ดทุกคนจะมาตั้งหลักตรงนี้
และไอ้เขียวๆนี่คืออะไรตรงกลาง
เสาหินงูแบบรูปงูพันเสาหินบรอนซ์อ่ะเขาบอกตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งลานน้ำพุ มีเสาโอเบลิสมีแมนรู้ป่ะแต่ก่อนเขาใช้ทำอะไรตรงนี้
ทำอะไรพี่
จัดงานเทศกาลงานรื่นเริงงานประเพณีคนแข่งกับคนแข่งม้า
อะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้น
ทุกอย่าง ประลองกำลังประลองฝีมือแต่ก่อนเขาเรียกฮิปโปโดรมตรงนี้ใช่ซึ่งนั่งตรงนี้อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือมัสยิดสีฟ้า
ฮิปโปโด ครับ ฮะ
Blue Mosque หรือว่ามัสเขาเรียกสุเหร่าสุลต่านอาเหม็ด
คืออะไร
ข้างในนะแมนจะหาที่ว่างอ่ะ มายืนโพสท่าสวยๆไม่ได้นะ
จริงเหรอครับ
ไม่มีที่
ทำไมอ่ะ
คนแน่นอ่ะ แน่นแบบแน่นขนาดจะมายืนโพสท่าแบบว่าอุ้ยสวยๆ
ข้างในอะนะ
ใช่ข้างในเราจะเห็นเป็นสีฟ้าไง
เขามาละหมาดกันหรือว่ามาเที่ยว
อ่ะถ้าเป็นช่วงละหมาดจำไว้นะคะว่าเข้าไม่ได้ค่ะ
อืม
ต้องทำกันบ้านดีๆวันหนึ่งเนี่ย เขาละหมาดกัน5 ครั้ง
ครับ
พอละหมาดเสร็จปุ๊บเปิดให้คนเข้าไปโอ้โหยังกับงานวัด ไม่มีที่ยืนอ่ะแมน ไม่มีที่ยืนจริงๆเรียกว่าไหลตามกันเข้าไปทั้งที่ข้างในเนี่ยใหญ่มากแล้วข้างในเนี่ยเราจะร้องอ๋อทันทีว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ามัสยิดสีฟ้าเพราะข้างในมันจะเป็นกระเบื้องสีฟ้า
เพราะว่า กระเบื้องสีฟ้า
ใช่
สวยเลยสินะ
สวยแบบสวยงามแล้วก็ดูแบบ ดูเข้มขลังมากที่นี่ คือมันเป็นแบบเป็นสุเหร่าที่ใหญ่ พอเรามองไปตรงกันข้ามอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เราจะเห็นวิหารเซนต์โซเฟีย อันนี้เขาเรียกวิหารใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยเป็นโบสถ์ของพวกคริสต์
ครับ อืม อืม
เป็นโบสถ์ของพวกคริสต์ต่อมาพวกอิสลามเข้ามาปุ๊บก็เอาปูนเนี่ยโบกทับ
อืม
พวกตามผนังเนี่ยจะมีเหมือนภาพวาดที่บอกเล่าความเป็นมาของศาสนารูปพระเยซูนู่นนี่นั่นพออิสลามเข้ามาปุ๊บเอาปูนโบกไป
อืม อ่า
พอหมดยุคของพวกอิสลามไอ้ปูนพวกนี้มันก็ลอกออกไงแล้วมันก็จะเห็นความคลาสสิกของ พวกโมเสกที่บอกเล่าความเป็นมาทางศาสนามันยังมันลอกมั่งมันหลุดมั้งแต่แบบโอ้โหคลาสสิกมาก
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนอกจากเซนต์โซเฟียแล้ว
อ่า
เลยไปอีกนิดนึงเดินไปได้ไหมได้ เขาเรียกว่าย่านเอมินูนึ
ครับ
ถ้าเป็นโปรแกรมที่แบบไปแล้วมันต้องไปเลยนะ ก็คือแกรนด์บาซาร์
แกรนบาซา
คนที่ชอบแต่งบ้านแต่ทุนทรัพย์น้อยโปรดหลีกเลี่ยงตลาดนี้ไงใครจะชิมเคบับอูฐนะคะ ริมน้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นมุมที่ขายเคบับ